ละหน้ามึงเก็บโดนกูเก็บไทโป้ อ้าวมึงถ่ายอยู่เนี่ยอ้าว สวัสดี ไอ้อย่าถ่ายกูอาย ไม่พอแล้วเฮ้ยยังไม่เลิกอีก สวัสดีครับเพื่อนๆจำโซเดียม
สวัสดีเพื่อนไม่เป็นนะ
ไม่เป็นอะเอาไม่เป็นอะไรมึงรู้ไงสัตว์กูได้เป็นตั้งแต่หน้ามันยมแพ้แล้วว่ะตอนกูเฟี้ยวกูกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านป้าแว่นน่ะ มึงแม่ง เตลงงานไอ้เหี้ย นี่คือตอนนะตอนที่ไว้อมอ่ะ
นี่ไว้อม
จริงๆแล้วแม่เอามาเล่นมั่วซั่วหรือเปล่าตอนผมมีให้อมแก้ไอ พรุ่งนี้เรียนเสร็จนิ้วล็อกอีก เป็นทหารยิงปืนไม่ได้ด้วยใช่ป่ะเดินมาบอกอ่างเจอเช็คอะไร จวนอ่างเช็คทองเม็ดป่าหญิงโอ้โหเช็คแม่เช็คไม่พอว่ะ เจอสารวัตรหมูจ่าเอาแกงจืดไปฝากเขาบอกไม่เอาเอาก๋วยเตี๋ยวเหนียวแข็ง เหนื่อยแล้ว
ก็ดูฝัน
หลอนนี่อ่ะ
อันนี้มึงสดมาอยู่เนี่ยโอ้ย อันนี้ก็ไม่เลิกนะ เฮ้ยกูอายเขากูขอละ แต่รู้กันแค่นี้นะแค่4 คนนะ
โซเดียม
เฮ้ย หลุยพอแล้วหลุย เดี๋ยวดิ โจแม่เย็ด เป็นลมหน่อยเอายาดมมายัดจมูก
มันมีไอเนี้ยทอดอยู่ไอ
ไม่มีแล้วไม่มีอะไรทั้งนั้น
ของโต
มึงต้องเชื่อกูดิ อย่าไปเชื่อในสายตามึงเห็นมึงตาฟางมากไอ้สัส หลวงไก่ไอ้เหี้ย
เขียวเหี้ย
ฮะ
ไก่ตาฟาง
เขียว
ไก่ตาฟางไอ้สัส อะไรใครจุดพลุภูเขาทองเพื่อน ภูเขาทองเลย
แป๊บ
อะไรไก่แพง ข้าวหมักแพงเหรอ อย่าเชื่อกู
ให้กันนอน
เมื่อไหร่มึงจะเลียตูดได้ ถ้ามึงเลียตูดได้ได้100 ไลค์ด้วย
เรียนสุดได้ร้อยไหน
เฟิร์สวัด
โอ้โหพวกกากมาก
อะไรใครกาก สีมาเปล่า
ไอ้เหี้ยโห
พิมพ์สีมาเปล่าครับ ที่กากแดกแล้วกระโดดหนีเอาหู มังกรสไลด์ไป
สวิปไม่ปั่นอ่ะสวิป
ปั่นแล้วไง
โอ้โหปั่นอย่างช้า
ปั่นแล้วปั่นกันเยี่ยวจนเยี่ยวไม่ออกแล้วเนี่ย
ถ่ายวันด้วยถ่ายวันด้วย
ไอ้พอไอ้หลุยหลุยหลุยนานไปแล้วหลุย
เฮ้ย เฮ้ยเพิ่ง อะไรนะ อ้าวไม่พูดแล้ว
ปิดไมค์ไปแล้ว
เขาบอกว่าเขาขอโทษไอ้ควาย
ฝ่ายเฮี้ยมึงไอ้สัตว์
ควายเหี้ยไอ้สัตว์ควายเหี้ยครับกินข้าวผม
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่ร้องนี่
ไม่เอามึงอะไม่ร้องดิ
ไม่ร้องยังอีกยังอีกแม่เรียกแล้วแม่เรียกเข้าบ้านดึกหรือเปล่าเนี่ยเล่นร้านเกมใช่ไหมมีตังค์จ่ายค่าเกมป่ะ15 บาทกูให้มึงประมูล
พูดเหี้ยเลย แกเปิดไมค์ค้างไว้ดิ
ว่างๆคุณจะมาโยกกับผมได้ครับ ผัดกันโยกไป แล้วผมเอาเดียวเหนื่อย
เขายังไม่กดไมค์เลยบัว
เอาไม่กดอ่ะ โอ้ยได้โยกไหมเนี่ย
ดูแรงว่ะ
ยิงสายเอวยิงผิว
โห
ยิงอยากปีนต้นงิ้ว ยิงสายตายักคิ้วยิงทำให้ใจวิว
มานาหมดเลยนาทีเดียวนะ
Runaway ยังมด Runaway
เออแม่งน้อยแม่ง
ฮะ
Runaway
น้อย
อะไร
เพลงอะ Runaway
Run away on the way เฮ้ยไม่เอาไอ้สัตว์ มึงว่าไอ้กูไปดังในโซเชียลอย่างเงี้ย
มันเล่นเวลาไอ้ skill นั้นอะ
นี่มดนะฮะชื่อมดจริงๆแล้วเพื่อนเขาเรียกมดหรอกจริงแล้วเรียกไอ้ฟัก
มันเอาเวลา
ฟักยูแหมนเหี้ยมันก็ไม่รู้ มันก็วัดซ้ำแบบโบ้ย
เฮ้ยอาร์ต
อันนี้ผมไม่ได้เมาฮะหน้าตาเหมือนคนเมาเฉย
ไม่น่ามาเว้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยลองดันมา
เพราะว่าผมกินข้าวไข่ดาวไป3
ดันมาลอง
วันแล้วสภาพเป็นแบบเนี้ย
ได้แค่วินวอล์กอะตอนเนี้ย
หลุดร่วนๆมันสลวนมันอาการมันมึนงงหรือมันยังไงก็ยังไม่รู้นะ แต่ที่แน่ๆมังกรดูท่าเลี้ยวดื้อดื้อดื้อไปเยี่ยเหมือนปลาไหลเลยนะ
เอาอะไรเอาก็ เฮ้ยเอาว่าเอาว่า
ไปพอแล้วหลุยไม่มีอะไรฮาแล้ว
เฮ้ย
พอแล้วให้กูดูก่อนนะก่อนที่ยังจะโพสอ่ะ
ช้าไม่ทีดีวะ